ป๊อปปี้
ว่า
มานั่งข้างๆมานั่งข้างๆนี่นะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เราจะห่างกันมาได้ไหม
มาเอาวันนี้อยากอยู่คนเดียวอกหักเป็น introvert เศร้าอ่ะ
มันเป็น extrovert อะไม่อยากคุยกับตัว
มันเป็น introvert อ่ะ มันอยากอยู่คนเดียวมันอกหัก
มันอยู่คนเดียวมาได้มันจะมาคบตัวนะ มันจะ
ไม่เป็นไรเป็น introvert อยู่คนเดียวได้
แล้วก็จะมามีใครคบต่อแล้วนะ
เออทำไงดี
โอ้ยมานั่ง
ห่างกันสักวันหนึ่งเถอะ
ไม่ทำไมเรา
ฉันเบื่อเลยโอ๊ยโอ๊ย ฉันเบื่อเธอ
มานั่งกินชาบูกันอยู่ แล้วผู้ชายเพื่อนบอกว่า เธอเธอเราอยากกินชาบูอ่ะ เพื่อนก็บอกว่าไปดิเราก็หิวเหมือนกัน <laughs> หิวเหมือนกันว่าสันว่า <laughs> หมดหม้อไปสองสามหม้อ <laughs> โอ้ก็ว่าเปิ้ลชอบกินผักอะไรอย่าง เอาเร็วสามอย่างเลือกมาสามอย่าง
แตงกวา มันเป็นผักปะวะ
บัดใจ บัดใจไม่ได้ชอบแตงกวา
ผักชี
เออ
ผักบุ้ง
เออ
ผักหยัง
เอาทายมา
ก็ครบแล้วรสสาม
บัดใจสักอัน
แล้วชอบหยัง
ชอบหอม